สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ใส่ดีบอกต่อ บ่ลองบ่ฮู้ กากถั่วเหลือง กากแท้ 100% กินแล้วอ้วนดีผิวพรรณงาม เป็นสัตว์ไวผสมติดง่าย ต้องกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง ตาควายขี่กัน ตาควายขี่กัน
ตัวนี้นะครับผมเพิ่นมีชื่อว่า
แสนพันล้านครับผม
แสนพันล้านนะครับ ครับผม ครูวุฒิสูง 165 ไอ้ตักผมไปยืนเฮี้ยงเบิ่งวังหันนี่ ป๊าด อีพ่ออีแม่ ครูวุฒิว่าเกิน 165 แล้ว ยามไปประกวดนี่ ท่านคณะกรรมการนี่ เพิ่นมักตี เพิ่นมักชมตัวนี้ว่าจั่งใดแน่ๆ แม่อ้าย
คือเป็นควายที่ลำตัวยาวครับ แล้วก็ตรงอกกว้าง ลูกมะพร้าวไม่หย่อนยาน
ลักษณะท้ายนะครับพี่น้อง เป็นควายที่ท้ายกว้างดีใหญ่นะครับพี่น้อง แล้วก็สมูท เป็นท้ายมะนาวตัดนะครับผม หางบ่คดบ่งอนะครับ
ก็ตอนนี้ก็เห็นปัญหาที่พบเจอคือพี่น้องว่าราคาควายมันลงนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นไปตาม
ครับผม สวัสดีครับพี่ตั๊กครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม พี่น้องมื้อนี้นะครับ ผมครูได้มีโอกาสนะครับ ผมมาอัปเดตนะครับ ผมสุดยอดควายหนุ่มรูปหล่อนะครับ พี่น้องครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องครูวุฒิอยู่ที่ ต.ปิยะฟาร์มเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมให้ครูตั๊กแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมันครูตั๊กนะครับ ต.ปิยะฟาร์มครับผม
ครับผม
กับลูกชายครับ แสนพันล้านครับผม
ครับผม กับลูกชายแสนพันล้านนะครับ พี่น้องครับ ต.ปิยะฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ ก็คือเจ้าของเดิมนะครับ พี่น้อง ของเจ้าเป็นหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นะครับผม พี่น้องในวงการควายเฮานะครับ ผมกะคนเลี้ยงเก่าๆ หลายๆ ปีมาแล้วนะครับ ผมก็สิได้ฮู้จักท่านคุณครูตั๊กอย่างดีนะครับ พี่น้อง แต่ว่าบัดทีนี้พี่น้อง FC เฮาที่เข้ามาใหม่นะครับ ผม หรือว่ามาอยู่ในวงการควายใหม่นะครับ พี่น้องครับ ก็สิได้ฮู้จักอีกหนึ่งเจ้าของนะครับ พี่น้องครับ ก็คือเพิ่นเป็นเจ้าของของเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ พี่น้อง เจ้าเป็นหนึ่งตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้ตายแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นะครับ ผมเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ครับผม เจ้าเป็นหนึ่งก็ตายไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าคันแม่นใส่ ส่วนมากพี่น้องในวงการควายเฮาเพิ่นก็สิว่าเสียชีวิต เพราะว่าให้เกียรติเพิ่น ถือว่าเพิ่นเป็นสัตว์คู่บารมี แล้วก็เป็นสัตว์ที่อยู่กับส่ำลูกส่ำหลานเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เลี้ยงส่ำลูกส่ำหลานนะครับ ผม ก็คือตายไปแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นะครับ ผม เจ้าเป็นหนึ่งตะกี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นมูลค่าควายในราคาหลายปานใดก็อ้ายครับ ตะกี้ไหมครับ
ก็ประมาณ 7 หลักอยู่ครับ
ประมาณเกือบ 7 ล้านเลยนะก็ว่าได้นะครับเนาะ
7 หลักครับ
อ๋อ 7 หลัก อ๋อ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับ
นะครับผมในการถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมครูตักเฮาตอนนี้ก็ได้ย้ายนะครับผมมาเลี้ยงอยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์คือเก่าพี่น้องครับแต่ว่าขึ้นมาอยู่อำเภอเขาวงเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผมก่อนหน้านี้เฮาอยู่ไสก็อ้าย
อำเภอนาคูครับผม
อำเภอนาคูนะครับพี่น้องตอนนี้พิกัด ต.ปิยะฟาร์มนะครับพี่น้องครับอยู่ที่
บ้านโนนเจริญนะครับตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ไอ้ครับขออนุญาตอันนั้น เอาเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องเฮาแน่บัดหาเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามครับไอ้
083ครับ
083
289
289
4313ครับ
4313นะครับผมนี่
หรือว่าติดตามทางเฟซบุ๊ก ต.ปิยะฟาร์มได้เลยครับ
ครับผม Facebook เฮา
ภาษาไทยครับผม
ครับผมก็เป็นภาษาไทยเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมหาพี่น้องหาหมู่เพิ่นเต็มเลยพี่น้องก็ติดตามเบอร์ไปก็ได้ครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับผมปัญหาพี่น้องเขาสนใจอยากขึ้นมาเยี่ยมมายามนะครับผมซื้อเป็น อีกบุคคลหนึ่งก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับเรื่องการจับควายผูกมากนะครับพี่น้องเอามาปั่นตัวใดดังตัวนั้นพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวล่าสุดนะครับพี่น้องครับที่เป็นควายคู่บารมีนะครับพี่น้องครับของคู่ตักนะครับพี่น้องครับหรือว่าไอ้ตักเข้านี่แหละนะครับผมตัวนี้นะครับผมเพิ่นมีชื่อว่า
แสนพันล้านครับผม
แสนพันล้านนะครับพี่น้องตอนตะกี้นะครับพี่น้องครับครูมีโอกาสหน่อยเนาะได้มา
ครับ
ทายตอนที่ว่าเฮาใหญ่มาอยู่ฟาร์มนี่ใหม่ๆ
ครับ
นะครับผมตอนนั้นแสนพันล้านก็อายุประมาณ
20 เดือนครับ
20 เดือนนะครับผมตอนนี้อายุหลายปานใดไอ้บานนี่
ครับ 2 ปี 2 ปี 9 เดือนครับ
2 ปีกับอีก9 เดือน
ครับผม
นะครับผมด้วยความสูง
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ160บวก
ครับผมขวุดสูง165ไอ้ตักผมไปยืนเฮี้ยงเบิงวังหันนี่ป้าดอีพออีเบียขวุดว่าเกิน165แล้วนะครับพี่น้องนะครับผมนี่คือเจ้าแสนพันล้านเป็นทายาทของเบิ้มพันล้าน
ครับผม
นะครับผมแม่คนซื้อหยังก็ไอ้จำได้บ่
แม่ฉบาของคู่จรูนหรือว่าคู่ต้นครับ
ครับผมอยู่ทางอำเภอ
ครับผม น้องกุศรีครับ
หนองกรุงศรีขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้กะน้องสาวเพิ่นรู้สึกว่าแพ้ว่าฟาร์มนะครับผมหรือว่าเสียบอยเฮา
ครับ
นะครับผมก็ได้ซื้อไปได้ในราคา1 ล้านบาท
ครับ
นะครับผมเป็นน้องสาวของเจ้าแสนพันล้าน
ครับ
นะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับพี่น้องครับเฮามาไล่พอไล่แม่เลยพี่น้องเฮาได้หูจักแล้วเนาะครับคุณตาครับ
ครับผม
ไอ้เว้าเรื่องดีกีการไปประกวดเฮาเนี่ยครับเฮาไปจักสนามมาแล้วครับผม
ในรุ่นฟันน้ำนมนี่แสนพันล้านลงทั้งหมดเลยอ่ะ13 สนามครับ
13 สนาม
ครับผม
ฟันน้ำนมจูเนียร์หรือว่าฟันน้ำนมซีเนียร์ครับ
ฟันน้ำนมซีเนียร์ครับ
ซีเนียร์เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมก็คือว่าเกิน
ส่วนสูงเกิน140 ครับผม
140ครับผม ได้รางวัลหลายปานใดไอ้ครับ
ได้ถ้วยตอนนี้ แชมป์7ไอแชมป์7ใบครับ
แชมป์ได้7 ใบ
ครับรองแชมป์อีก6ครับ
และ รองแชมป์อีก6
แล้วก็แกรนด์แชมป์ภายในอีก1ถ้วยครับ
ได้แกนแชมป์ภายในอีก1 ถ้วย
แกรนด์แชมป์ภายในจังหวัดครับ
ครับผมโอ้ยเนาะ ไอ้ตาครับเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับผมการเลี้ยงควายควายนี่มันใหญ่ย้อนเฮาเลี้ยงหรือว่าเฮามันใหญ่ย้อนพันธุกรรมหรือว่ามันใหญ่ย้อนยาย้อนหยังอ้ายคือเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่
สิ่งที่ผมเห็นกับโตก็คือ1พันธุกรรมต้องมาก่อนครับ2ก็คือบวกกับการดูแลเอาใจใส่ก็คือน้ำเลี้ยงนะครับ
ครับผม
ครับผมส่วนเรื่องยาอย่างที่เอาให้ก็เป็นพวกยาบำรุงพื้นฐานทั่วไป
ครับผม
นะครับยาถ่ายพยาธิอะไรพวกนี้แหละครับ
ต้องสม่ำเสมอแม่นบ่อ้าย
แม่นครับตามโปรแกรมครับ
เฮาให้โปรแกรมจังได๋อ้ายครับขออนุญาตละลาบละล่วงจักน้อยในเพื่อพี่น้องเฮามาเลี้ยงใหม่สิดีฮู้ไปนำกันครับ
ยาบำรุงก็ให้ประมาณเดือนละเทื่อครับ
ยาบำรุงคือเดือนละเทื่อใส่ตัวใดก็ได้เนาะ
เดือนละครั้งครับ ครับผม
ครับผมแล้วก็ถ่ายพยาธินี้ก็คือ
ผมถ่ายทุก4 เดือนครับ4 ถึง 6 เดือน
4 ถึง 6 เดือนเฮาถ่ายเทื่อหนึ่งตัวใดก็ได้
ครับผม ครับ
แค่นั้นแม่นบ่ครับ
ก็ไอเวอร์มิกเอฟนี่แหละครับฉีดถ่ายพยาธิแล้วก็มีตัวกรอกก็คือตัวอะเบนเทลครับ
ครับผมเอาเป็นเที่ยวเฮาก็ให้กินเบสิกเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมเป็นยาพื้นฐานทั้งนั้นครับ
บัดนี้ตาพระรามที่เขาพากันว่ากันนี่ดิไอ้ได้ใส่บ่
ตัวนั้นผมใช้ครับก็ใช้ก็คือในกรณีที่ควายเราผสมอะไรแบบนี้
ครับผม
ครับขึ้นผสมมันผสมหลายตัวก็คล้ายๆว่าเป็นยาบำรุงกำลังแหละครับตามสูตรโบราณเพื่อนครับก็ใช่คือกัน
ครับผม
ครับผม
คุณพี่ครับบาทที่นี่นะครับผมเว้าลักษณะเด่นนะครับผมของเจ้าแสนพันล้านให้พี่น้องเขาฟังในไอ้ว่าในส่วนตัวที่ไอ้ปั้นคุ้ยผูมาหลายตัวนี้ตัวนี้นี่เพิ่นมีลักษณะเด่นแบบใดครับไอ้ครับ
นั่นก็คือผมมาคือเป็นควายที่มี ลำตัวยาวครับ
ครับ
เข้าท้ายดีนะครับโคนหางใหญ่ นะครับโคนหางใหญ่ท้ายดีกระดูกแข้งขาโครงสร้างได้ครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าตามที่พี่ตักเว้านี่คือเป็นควายที่สมบูรณ์ด้วยลักษณะควายงาม
ครับผมอัตลักษณ์ควายไทยก็ครบครับ
เนาะครับเนาะ ชัดเจน
ครับกระดานแผ่นกระดานหลังกว้าง
ครับ
นะครับ
แผ่นกระดานหลังกว้างบ่พ่อกระตรงพร้อมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเบิ่มพันล้านส่งลูกกับวู้เนาะ พี่น้องครับสุดยอดนะครับผมฝากพี่น้องไว้ในเด้อครับผมอีกตัวหนึ่งเจ้าแสนพันล้านนะครับพี่น้องครับเพราะว่าตัวนี้คูดมาเบิ่งแล้วนี่การพัฒนานี่บ่ได้หยุดยั้งเลยนะครับพี่น้องครับมีแต่สัตว์อย่างเดียวเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมปัจจุบันนะครับผมทั้งต่อปิยะฟาร์มหรือว่าพี่ต่อเฮานะครับพี่น้องได้มีโอกาสเอาไปสนามอยู่เรื่อยๆ
ครับ
นะครับผมถ้าพี่น้องเฮาเห็นคู่ตักอยู่สนามประกวดสามารถเดินเข้าไปถามไปสอบถามได้เลยเนาะ
ครับผม
นะครับผมป่านที่นี่ไอ้ครับเฮาได้เปิดผสมจริงไว้บ่ครับผม
แสนพันล้านนี่ผสมตั้งแต่เพิ่นอายุประมาณ23 เดือนครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม23 เดือนตอนนี้ผสมถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ประมาณ58 แม่ครับ
ป๊าดเปิดผสมมาแต่พุ่นเลย
ครับ ครับผม
ในราคาเท่าไหร่คุณพี่
ตอนนี้ผสมอยู่ตอนเปิดผสมครั้งแรกผสมอยู่ 3,000 ครับตอนนี้ปรับราคาขึ้นมานิดหน่อยตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ผสม 5,000 นะครับเพราะว่าค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นครับ
ครับผม ครับผม ก็เลยผสม ครับผม
ค่าใช้จ่าย
แม่นอยู่ดอกพี่อันใดกะแพง <laughs> เฟื่องกะแพงหญ้ากะแพงหัวอาหารแห้งแพง นะครับผมก็คือเฮาก็ได้ปรับราคาจากเดิมนะครับพี่น้องครับก็คือในราคา 3,000 บาทนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมเจ้าแสนพันล้านเปิดให้พี่น้องเฮานะครับผมผสมจริงในราคา
5,000 บาท
5,000 บาทไปกลับนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮานะครับผมอยากจะเอากล้วยมาผสมนะครับพี่น้องเฮากับมีรถบริการอยู่หน่อยเนาะถ้าบ่ไกลกันแห้งเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับพี่น้องครับก็จังคอยกิ่งกลางมาหาอ้ายเพิ่นนะครับพี่น้องบาทที่นี่อ้ายครับเฮาได้มีโอกาสรีดน้ำเชื่อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรเฮาหรือยังครับผม
โครงการที่ว่าจะรีดน้ำเชื่อคือผมกะว่าจะรีดตอนเพิ่นอายุเต็ม3 ขวบนะครับ
ครับ
เต็ม3 ขวบเพราะว่าถ้าเต็ม3 ขวบก็คือประมาณช่วงเดือนสิงหาปลายสิงหานี่ แล้วต้นตุลานี่ผลงานที่คอกก็จะมีออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เราก็เฮาก็สิได้มั่นใจว่าเพิ่นให้ลูกออกมาลักษณะแบบใดนะครับอายุก็จะได้พอดีครับผม
ครับผม ครับ
ก็เลยกะว่าจะรีดประมาณปลายปีนี้แหละครับ
โอ้ ปลายปีนี้นะครับพี่น้องฐานลุ่นน้ำกันพาพี่น้องเขาอยู่ทางไก่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมค่าผสมกับบ่แพงพี่น้องครับมันอย่างน้ำคาโหลด ย่ามไปย่ามมานี่ยากแห้งนะครับผมแล้วก็ไอ้ครับปัญหาทุมือนี่ก็คือการผสมข้วยนี่ก็ผสมเทียมบ่อยากค่อยติดปานใดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคันผสมโตกับว่ามันไก่นี่มันนี่คือปัญหาที่พี่น้องเฮาถ่อเนาะไอ้เนาะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮากันแม่นกับให้สู่ไปซอยกันนะครับผมบานนี้นะครับผมไอ้ครับเอาทัดด้านหนามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งในไอ้ครับ บอกสู่พี่สู่น้องเฮาฟังในไอ้ครับย่ำไปประกวดนี่ท่านคณะกรรมการนี่เพิ่นมักตีเพิ่นมักส้มตัวนี่ว่าจะได้แน่ๆไม่ไอ้
คือเป็นควายที่ลำตัวยาวครับแล้วก็ตรงอกกว้าง ลูกมะพร้าวไม่หย่อนยานครับ
อ๋อไม่หย่อนยานก็คือมันเต็งตึง
ครับก็คือเขาเอื้อนว่ามันไม่เป็นอกปลิงถ้าอกปลิงก็คืออกหย่อน
ครับผม โอ้กันเป็นลังตัวเพอสิว่าย่านเตเสเพิ่นก็สิว่าบ่ทันเต็มเพิ่นสิว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าท่านคณะกรรมการเพิ่นบ่ได้ว่าคือเฮาได้ว่าติเพิ่นก็สิบอกว่ามันหย่อนยานจนเกินไปจังซี่ก็บ่ดีเห็นบ่อ้าย
ครับผม
บาดนี้ลักษณะการที่เฮาเฮ็ดควายประกวดนี่กรรมการเพิ่นเบิ่งจังได๋อ้ายเบิ่งหลักๆเน้นๆเลย1
ก็ดูองค์ประกอบตามเกณฑ์ให้คะแนนนะครับดูท้ายดูส่วนท้ายส่วนหน้านะครับดูแผ่นหลังนะครับครับผม
โอ้ก็มีหลายส่วนประกอบกันเนาะ
หลายส่วนประกอบกันครับ
บ่แม่นว่าตัวหนึ่งสิงามตั้งแต่ถ่ายก็บ่ได้
แม่นครับแต่ว่าตามธรรมชาติคือบางควายทุกตัวผมคิดว่า ไม่ perfect เต็มร้อยหรอกแต่ละตัวก็ต้องมีข้อด้อยข้อนั้นแต่ละตัวมีจุดเด่นต่างกันมีข้อด้อยต่างกันเพราะฉะนั้นตัวไหนที่
ครับ
smooth สมบูรณ์ที่สุดก็คือได้รางวัลไป
มีโอกาสได้รางวัล
นะครับครับผมอันนี้ตามแนวคิดของผมนะครับครับผม
ครับผม พี่น้องครับที่สำคัญไอ้ตาเอาหนาเพิ่นมาจะน้อยนะครับผมเพิ่นหนหวยพี่น้องคู่วดมาหอดคำโพด นะครับผมมาหาพี่น้องเฮานะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเป็นซี่หนหวยในจักหน่อยนะครับพี่น้องครับสิเป็นซี่บอนิ่งวันใดเพิ่นห่อนเอาฮื้อใดดอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในส่วนที่เพิ่นโดดเด่นนะครับผมของเจ้าแสนพันล้านนะครับพี่น้องก็คือเป็นควายที่หน้าหล่อเนาะไอ้เนาะ
วิ่งวิ่ง ครับผม
นะครับผมเป็นควายที่หน้าหล่ออัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องครับฐานเขาก็ดีไอ้ครับอวยดากไม้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผมบานนี้ นี่เลยครับพี่น้องครับบอกคณะกรรมการเพิ่นเบิ่งหลักก็ได้คะแนนได้หลายเนาะไอ้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ดูจากลักษณะท้ายนะครับพี่น้องเป็นควายที่ท้ายกว้างดีไงนะครับพี่น้องแล้วก็ smooth เป็นท้ายมะนาวตัดนะครับผมหางบกคดบงอนะครับพี่น้องเป็นพัวดกลามนะครับพี่น้องครับคือยังทันทนายเยี่ยมเพิ่นวานะครับพี่น้องแต่ว่าลักษณะของเบิ่มพระลานทรงลูกมาเนี่ยพี่น้องครับถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่ติดชาติในการถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับพี่น้องคู่ก็เลยหวังว่าเจ้าแสนพันล้านในอนาคตต่อไปนะครับพี่น้องครับจะเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่ส่งลูกได้มหัศจรรย์นะครับผมคือจังพอเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับเพราะว่าควายตัวนี้เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ก็มีคนมาหมาดคาหมาดราคาไว้หลายอยู่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ว่าจังใดเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มีคนล่าสุดนี่เขามาวานหลายปานไหนไอ้ครับ พอสิแง่ๆให้พี่น้องเอาฟังได้บ่จักหน่อยนี่
กะรักเจ็ดลักอยู่ครับ
เจ็ดหลักอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับพี่น้องครับสุดยอดนะครับผมอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องทางอำเภอเขาวงเด้อพี่น้องเด้อเจ้าแสนพันล้านนะครับพี่น้องครับครับผมกอดอำลาพาจากพี่จากน้องนะครับพี่น้องครับยังไงไอ้ตาเข้านะครับผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาผู้สิเขามาเลี้ยงควายใหม่นะครับไอ้ครับ
ครับผม ก็ ตอนนี้ก็เห็น ปัญหาที่พบเจอคือพี่น้องว่าราคาควายมันลงนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพี่น้องก็คือควายนะครับมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างเดียวที่ไม่มีการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
และก็อาหารของควายคือหญ้าซึ่งเราสามารถผลิตเองได้เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อหัวอาหารอิหยังให้มันกินถ้าเกิดว่าหญ้าเราเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนก็คือถ้าเราบอกง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากหญ้าให้กลายเป็นเนื้อนะครับถ้าเราพัฒนาพันธุกรรมมันได้นะครับควายนั้นก็จะกลายเป็น
ครับ
ควายงามนะครับถ้าเฮ็ดเป็นควายเนื้อก็คือมันก็เจริญเติบโตได้เร็วมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ
ครับผม
ครับผม
นี่ก็คือ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับผม
ครับผมสู่ต่อไปเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมพอประสบการณ์นะครับพี่น้องครับของครูตักนะครับผมเรียกว่าไอ้ตักไอ้ไส้คูดนะครับพี่น้องก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงและการอยู่ในวงการควายมากกว่าบ่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
นะครับผมเพิ่นก็สิฮู้ว่าราคาควายจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันขึ้นปีนไปมันก็บ่ได้ลงแบบหวบเลยนะครับพี่น้องครับแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมควายดีควายงามก็ยังราคาคือเก่า
ครับ
นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับครูวุฒิขอบคุณนะครับผม ทีมงานต.ปิยะฟาร์มนะครับพี่น้องแล้วก็ไอ้ตักไอ้ไส้คูดนะครับพี่น้องที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับผมมายามใดก็อบอุ่นยามนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเกษตรกรเฮาผ่านมากก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาได้เนาะ
ครับผม
ครับผมไอ้ครับฝากเบอร์โทรไว้อีกนะครับผมไอ้ครับ
083ครับ
083
289 4313 ครับ
4313 นะครับผมแล้วก็ผ่าน Facebook นะครับผมให้พี่น้องเฮาติดตามก็คือ
ต.ปิยะฟาร์มครับ
ตอเต่าจุดนะครับผมแล้วก็ปิยะฟาร์มนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอบุญขอบคุณอะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ